ค่ะวันนี้เราก็ได้มาเที่ยวฟลอร่าพาร์ควังน้ำเขียวนะคะ ขนาดเป็นวันจันทร์นะคะ รถท่องเที่ยวยังเยอะเลยนะคะ มีอยู่2สวน ถ้าเราซื้อ2สวนเลยก็จะอีกอัตราหนึ่ง ถ้าสวนเดียวก็ แต่2สวนเลยสำหรับผู้สูงอายุนะ ก็แค่130เอง ดูตรงกลุ่มนี้จะเห็นมีดอกไม้หลากหลายเลยนะคะฟลอร่าพาร์ควังน้ำเขียวค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 7 นะคะ ธันวาคม เราก็จะมีผู้สองวัยนะคะ พยายามจะเซลฟี่นะคะ ค่ะอีตรงนี้เป็นกลุ่มดอก น่ามันเหมือนกับดอกแพงพวยอะแต่มันมีหลากสีมากเลย มีหลากสีมากนะคะ ตรงจุดนี้ มีสีขาวสีแดง สีชมพูเขาปลูกขึ้นเป็นเนินเลย เราสามารถยืนถ่ายรูปแล้วมันก็เห็นเป็นไล่ระดับ ที่ฟลอร่าพาร์ค นะคะฟลอร่าพาร์ควังน้ำเขียวค่ะ ค่ะนี่ก็ขึ้นมาอีกเนินหนึ่ง ขึ้นมาอีกเนินหนึ่งนะคะ ดอกไม้เขาก็ สุดลูกหูลูกตาเขาเลยค่ะ แต่เดี๋ยวจะไปอีกสวนหนึ่งอีกสวนหนึ่งเหมือนกับว่าจะมีกุหลาบเยอะ นะคะสองสวนสำหรับผู้สูงวัยก็แค่130เอง แต่ถ้าราคาปกติเนี่ยรู้สึกจะเป็น180มั้งสองสวน นะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณ คาเฟ่ของเขานะคะ ก็เย็นดีอากาศเย็นดีถ้าเราไม่ตากแดด มากไป นะคะ ออกไปก็เป็นสวนที่มองเห็นไกลๆ ด้านหลังนี้ก็สวยมากนะคะ เป็นของฟลอร่าพาร์คอยู่ด้านหลัง นักท่องเที่ยวเยอะอยู่เหมือนกันนะทั้งที่เป็นวันจันทร์ นะคะ ตรงที่ถ่ายนี้ก็คือเป็นคาเฟ่ของเขานะคะ คาเฟ่ของฟลอร่าพาร์ค ดอกไม้ อากาศเย็นค่ะ อากาศยังเย็นอยู่นะคะ แล้วเราก็มานั่งรถต่อนะคะอีก ต่อไปอีกสวนหนึ่งค่ะพี่ว่าจะเป็นสวนกุหลาบ เราซื้อไว้ทั้งหมด2สวน ตอนนี้เราขึ้นมานั่งรถแหละ นะคะ เป็นลักษณะเป็นรถพ่วงออกทุก1ชั่วโมง นะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันว่าสวนข้างหน้าจะสวยแค่ไหน แล้วเราก็มาถึง โรสพาร์คแล้ว ด้านหน้าจริงๆแล้วเขาก็จะมีป้ายโรสพาร์คอยู่นะ แล้วก็เข้ามาถ่าย ข้างใน กุหลาบเห็นไหมคะ กุหลาบสวยไหม กุหลาบสวยไหม กุหลาบแย่ๆเลย มุมนี้จะเป็นกุหลาบสีชมพู นะคะ เราก็จะมีกุหลาบแดง กุหลาบแดงก็จะอยู่แถบนี้ กุหลาบแดง ค่ะ แล้วก็มีซุ้มดอกกล้วยไม้นะคะ อันนี้เป็นดอก สกุลฟาแลนนอปซิสนะคะ ขายไม่แพงเลย 450 นะ กระถางใหญ่ใหญ่เห็นไหมเนี่ย กระถางใหญ่เลยฟาแลนนอปซิสสีเหลือง นะ อันนี้เกสรสีเหลือง พอมาอีกด้านหนึ่งก็เกสรสีออกแดง นะคะ สวยมาก กล้วยไม้ค่ะ กล้วยไม้ค่ะ คุณลุงไม่ใช่กล้วยไข่ นะคะ อ่านข้างนอกแล้วแหมคุณยายเขาอ่านเป็นว่ากล้วยไข่ กล้วยไม้แท้ๆเข้ามา <laughs> แล้วบอกว่าเป็นกล้วยไข่ สวยไหม เอออันนี้สกุลรองเท้านาลีค่ะ ดอกนี้เป็นพวกสกุลรองเท้านาลี นะคะ นี่แหละอยู่ที่สวนฟลอร่าพาร์คหมดเลย นะคะ สวยดีสวยดีนะ นี่อันนี้ฟาแลนนอปซิส เข้าไปข้างในก็เป็นพวกสกุลหวายหวายแคระ หวายแคระต้นละ250เขาจำหน่ายด้วยนะ จำหน่ายด้วยนะคะ เราไปดูใกล้ๆแล้วถึงว่าจะรู้ว่าสวย นี่หวายแคระ หวายแค่250เห็นไหมคะ สวยไหมเออมีหลายสีนะคะ มีหลายสี สวยเลย